GOT7 comeback แล้ว เป็นไงบ้างขึ้นเลยเป็นไงบ้างเออ
อืม Python โอเคขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผมเป็นไงครับชอบเพลงไหมฮะ
ใช่
ได้ฟังกันยัง
เป็นไงบ้างกับการ comeback กันมารวม
อ่ะมันมีความกังวลมาแต่ละคนขึ้น
ตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
stage โชว์ที่ต้องพร้อมกันและต้องเต้นพร้อมกัน
อ่า
เรามีความกังวลไหมในจังหวะ
ทำไมเหรอครับ อ่ากังวลไหมเหรอครับผม เออจริงๆไม่นะครับผมว่ามันเป็นสำหรับตัวผมเนี่ยผมกังวลที่มันเป็นเพลงที่ผมเขียนใช่ไหมครับผมแล้วแบบพอมันกลายมาเป็นเพลง
อ่า
title ครั้งแรกสำหรับผมกับ
อ่า
GOT7 เนี่ยผมก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับเพลงครับว่าแบบว่าหลายๆคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการเต้นการอัดเพลงการร้องอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆผมว่าพวกผมมัน
อืม
11 ปีแล้วอะพี่
เป็นมืออาชีพแล้ว
ซึ่งผมว่า มัน enjoy กันมากกว่า เวลาเจ็ดคนเจอกันเนี่ย คือไม่ว่า 3-4 ปีที่เราทำโซโล่กันมา แบบเราจะมีความอัปเกร
อ่า
ดขึ้น level up แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแค่ไหน พอเจ็ดคนมารวมกันก็ สติไม่ค่อยดีแบบเนี้ย
แต่ความเป็นหนึ่งเดียวมันเหมือนมันพร้อมความพร้อมเพรียงมันยังเหมือนเดิมไหมแบมอืม
ใช่ครับผมใช่ครับผมเออผมว่าเหมือนเดิมเลยครับคือแบบเวลาไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยแบบมันก็มีการมาพูดคุยแล้วก็แบบว่าแบบมันก็จะมี
อืม
process ในการทำงานใช่ไหมครับผมซึ่งมันราบรื่นกันมากๆครับแบบเราไม่ต้องใช้เวลาแบบว่า
อ่า
แบบ1 เดือน2 เดือนเลยพี่แค่3-4 วันมันก็ทุกอย่างมันก็จบเสร็จหมดแล้วครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นทีมเวิร์กที่ มันเป็นทีมเวิร์กที่แบบว่าrepresent 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผม
กับเพลงนี้เพื่อนๆในวงว่าไงบ้างแบบแบมเป็นคนเริ่ม
คือจริงๆมันเป็นเพลงของผมใช่ไหมครับผมผมอะไม่สามารถโหวตของผมได้ไง
อ่า อ่า
ผมก็เลยปล่อยให้เขาโหวตกันครับผมซึ่ง
อ่า
จริงๆคนที่ชอบเพลง Python จริงๆก็จะเป็นยูเกียมกับพี่จินยองครับผม
อ่า
แบบเขาแบบว่าอยากแบบอยาก comeback เพลงนี้มากจริงๆอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่ง
อืม
ก็ชอบแหละครับมันเลยกลายเป็น title แหละเนาะ <laughs> ครับผม
เพลงนี้มาแรงบันดาลใจมาจากไหนแบบการเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
จริงๆ เพลง Python นี้มัน2 ปีที่แล้วแล้วผมเขียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแรงบันดาลใจมันไม่ได้แบบว่ามาจากไหนอะไรมากหรอกครับผมอยากทำเพลงที่แบบว่ามัน แบบว่ามีความเป็นแฟชั่นมีความแบบ stylish ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีความ dark นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ dark มากจนเกินไปอะไรเงี้ยผมก็คือ มันเป็นเพลงที่แบบว่าผมทำแบบไม่เครียดอะครับทำแบบเอาสนุก
อืม
ทำเอา enjoy อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าด้วย enjoy มากๆหรือเปล่าผมเลยแบบมันไม่มีความกดดันกับเพลงเนี้ยมันเลยออกมาแบบว่าทำให้แบบว่า
อ่า
member ชอบด้วยแล้วก็หลายๆคนชอบด้วย
เออหลายคนบอกว่ามันลงตัวมากสำหรับ GOT7 เพลงนี้เพลงที่ปล่อย
อื ม คือจริงๆผมว่า ตอนทำอะผมก็แบบว่าไม่ได้คิดนะครับว่าแบบจะทำให้GOT7จะทำให้ตัวผมเองจะทำให้ใครผมก็ทำไปก่อนนะครับผมแต่ว่าพอทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็แบบว่าผมก็คิดตั้งแต่ตอนที่มันออกมาเสร็จแล้วครับว่าแบบ เออแบบท่อนแรปท่อนร้องเนี่ยมันเหมาะกับ GOT7 มากๆแล้วผมฟังแต่ละท่อนเนี่ยมันนึกออกครับว่าท่อนไหนเป็นของใครท่อนนี้เป็นของพี่แจ็คสันท่อนนี้เป็นของพี่จินยองท่อนนี้เป็นของพี่เจบีอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยกักเพลงเนี้ยครับผมมาไว้จนถึงตอนนี้แหละครับผม
อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่ผมกะว่าจะปล่อยเพลงนี้นะครับผม
อืม
ก็คือเพลงนี้กับเพลง Sour and Sweet ครับผมมันขึ้นมาคู่กัน แต่ว่าผมมาเลือกเพลง Sour and Sweet เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลง Python เนี่ยมันสามารถเอาเก็บไว้ให้กับ GOT7 ได้ครับผม
เก็บไว้ตั้ง2 ปีพอมาถึงเวลาปล่อยจริงมันมีการปรับเปลี่ยนไหมจาก2 ปีที่แล้วเราเขียนไว้มัน
ก็มีท่อนแรป2ที่ผมเขียนมาทีหลังครับผมปกติมันจะมีแค่ท่อนแรกและท่อน2ครับผมก็ปล่อยเอาไว้ก่อนผมก็เลยมาเขียนทีหลัง ตอนปล่อยอัลบั้มอันเนี้ยผมก็เลยแบบว่าถ้าดูเนื้อเพลงท่อน2เนี่ยท่อนพี่แจ็คก็จะเป็นเนื้อเพลงที่ผมเขียนเพราะว่าผมนึกถึงพี่แจ็คเลย
อ่า
แล้วก็แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ GOT7 แบบว่าคำว่าแบบ Golden Wings อะไร Seven Golden Wings อะไรเงี้ยครับผมส่วนท่อนแรกก็จะเป็นพี่มาร์คเลยครับเพราะว่าตอนที่พี่มาร์คไปทัวร์ผมก็ถามพี่มาร์คว่าแบบแบบตอนอยู่ทัวร์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นเนื้อเป็นท่อนแบบอันที่สองให้เขาสองคนไปเลยครับ ประมาณนั้นครับ
รู้สึกไงการกลับมาหลายคนชมว่าการเวลาทำอะไรเราไม่ได้เพราะแต่ละคนคือ
เออ
member คือหน้า
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช่เออ
เด็ก หน้าเหมือนสตาฟไป
ไป
เวลาเราแต่งหน้าออกมามันอาจจะดูเหมือนเดิมครับ
ฮะ
แต่ว่า
เออ
ถ้าดูจาก การร้องการเต้นเนี่ย ท่าที่มันเหนื่อยๆยากๆมันหายไปเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่า
มันลืมหรือว่ามัน
ไม่ไหวกันเอาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พยายามที่จะแบบว่า แบบอะไรมากกับพี่สี่คนนะครับผมแต่เพราะว่าเขาพูดกันเองแต่ว่าผมว่าน้องเล็กสองคนอ่ะเรายังไหวครับ แต่มันจะมีสี่คนที่เปลี่ยนจากเลข2เป็นเลข3แล้ว
อ่า
เขาแบบว่าตอนซ้อมเต้นกันก็จะแบบ เอาวันนี้ออกหน่อยเอาวันนั้นออกหน่อยเอาวันนู้นอันนี้อะไรสุดท้ายมันก็กลายเป็น
ไงอ่า
Python ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้
ดีว่าดี
ก็ถือว่าเป็นโชว์ใหม่
แต่ผมก็ดีนะครับก็เหมาะกับ11 ปี
อ่า
เหมาะกับวงที่อยู่มา11 ปีแล้วก็
อ่า
เหมาะกับอายุดี <laughs> ประมาณนั้น
ๆพูดถึงตารางทัวร์
ตารางทัวร์
อ่า
เป็นตารางทัวร์
จะมีมั้ยจะมีตารางทัวร์สำหรับ GOT7 ไหมเจอ คอนเสิร์ต
จะมีมาไทยไหม
โอ้ เอาของเกาหลีเสร็จก่อนได้ไหมครับผมพอดีเราเพิ่งเริ่มเราเปิดวันเพิ่มที่เกาหลีด้วยครับเป็น 3 วันเนาะแล้วก็เตรียมตัวเมื่อวานเนี่ยก่อนที่ผมมาพอเสร็จ
อืม
music show สุดท้ายพวกเราก็เลยไปซ้อมคอนเสิร์ตกันครับผม
อ่า
แล้วผมก็เลยมานี่ <coughs> ตอนนี้ผมว่าทุกอย่างพร้อมแล้วครับคอนเสิร์ตเนี่ย7 คนพร้อมทุกอย่างพร้อมตอนนี้เหลือเสื้อผ้าครับเพราะเรากำลังแบบว่า ดัดแปลงกันอยู่นิดนึงนะครับผมแล้วก็ ผมว่าผมรู้พวกพี่อยากถามอะไรอยากถามเรื่องราชมังใช่ไหมครับผมแต่แบบ
เข้าไป
อันนี้ไปถามพี่เจบีดีกว่า
อ่า
ว่าผมไม่อยากบอกแต่ผมบอกแต่ผมโดนดุอีก
แต่เมืองไทยมาแน่ใช่ไหมเบม
ไม่รู้ไม่อยากร้อง
อ่า เออรอนานไหมรอนานไหม
รอนานไหมอะไรนะครับผม
ไม่นานไม่นานดู
ยูกยอมจะมี encore คอนเสิร์ตที่ไทยใช่ไหมครับผม
อ่า
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันจะมีจริงๆนะผมว่าหลายคนก็เดากันเก่งอยู่แล้วนะก็ลองไปเดากันดูแล้วว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนอะไร
เดี๋ยวมันจะมีสงครามกดบัตรไง ทุกคนก็ต้องเตรียมตัว
โอ้ย เขาเก่งกันอยู่แล้ว ประสบการณ์เยอะ
เออ
อากาเซ่เนี่ย
เออ
ไอ้นะ
ราชมัง
เราจะมา
ก็คือสองรอบ
ใช่ไหม
อ่ะจอง
จองสถานที่ไว้แล้ว
ยังไม่ได้จองครับเอาจริงๆยังไม่ได้จอง จริง
แต่ถ้าจัดที่ราชมังแบมก็คือสามารถเครื่องเสียงอะไรเราได้
เราได้ครับอ่ะสมมติถ้าเกิดจัดจริงๆผมก็จะเอาทีมที่เคยจัดกับผมเนี่ยมาจัดให้GOT7ครับผมแล้วก็ ถ้าพูดถามว่าเรามีคุยกันไหมมีคุยกันครับ คุยกันเฉยๆนะ แค่นี้พอแล้วครับผมส่วนที่เหลือไปถามพี่เจบีครับผมว่าเอ้ยหรือไปถามยูเกียมดีกว่า
ไอ้ถามสองคนนี้
กำลังจะกลับไทยแล้วไง
อ่า
ประมาณนั้นครับผม
ถามเรื่องพี่เจ๊กนิดนึงพี่เจ๊กป่วย
พี่แจ็คโอเคใช่ครับผมแต่ว่าก็คุยกันครับผมสุดท้ายคือพี่แจ็คก็คือโอเคครับผลออกมาก็โชคดีที่พี่แจ็คบอกไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมแต่ผมว่าน่าจะ
เกิดอะไรขึ้น
<coughs> เอาจริงๆว่าคืองานเนี่ยมันหนักกับการ comeback มากผมแบบว่ารายการโชว์ที่ทุกคนไปดูรายการเพลงเนี่ยครับผมคือ เวลาเราอัดเนี่ยเราจะอัดแบบตี 4ตี 5หรือว่าอัดแบบ7 โมงเช้า8 โมงเช้าครับผมแล้วแบบว่ากว่าเราจะเสร็จงานวัน ทุกรายการโชว์ที่เราไปตั้งแต่ M Countdown ถึง Inkigayo ครับผมพอเราจบรายการเนี่ยเราจะเลยไปซ้อมของคอนเสิร์ตต่อครับผมซึ่ง กว่าจะซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จมันก็เที่ยงคืนเนาะแล้วก็รายการก็จะอัดตี 5เราก็ต้องออกมาแต่งหน้ากันตั้งแต่แบบตี 2ตี 3เนี้ยผมซึ่งเวลานอนในอาทิตย์เนี้ยมันน้อย
พักผ่อน
ผมว่าแบบว่าร่างกายพี่แสงเขาอาจจะตามไม่ทันมากครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พักผ่อนทุกอย่างโอเคครับผมพี่แสงเขาก็บอกว่าแบบไม่ต้องห่วงมากครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ต
อย่างนี้หมอสั่งเบรกงานไหมครับ
คุณหมอแล้วครับผมจริงๆครับไปโรงพยาบาลไหนผมไอแบบเนี้ยผมก็ไปเขาบอกว่าต้องเบรกงาน ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับแบบเวลาเจอคุณหมอเขาจะบอกว่าห้ามกินนู่นกินนี่กินนั่นห้ามทำงานให้พักให้นอนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วทำไม่ได้สักอย่างเลย <laughs> คุณหมอบอกห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของเค็มห้ามกินนู่นกินนี่ไม่งั้นมันจะไม่ดีกับคออะไรเงี้ย ทำไม่ได้ครับ ทำหมดเลยครับผมเวลาทำงานมาหนักๆเวลากลับบ้านอ่ะมันก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆมากับแก้มเราหน่อยไหมเข้าใจไหมประมาณนั้น
แบมปีนี้จะมีงานซีรีส์ให้ดูกันไหมงานแสดง
ไม่มีครับ
ปีนี้ไม่มีแน่นอน
จริงๆคือมีเข้ามานะปีนี้แล้วผมมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่าผมแบบว่าขอเวลาเขาคิดประมาณ 3-4 เดือนเลยแต่สุดท้ายผมไม่ได้รับไปครับผมเพราะผมรู้สึกแบบผมยังไม่มั่นใจครับแล้วก็ถ้าเกิดผมรับงานนี้เนี่ยปีนี้สุดท้ายผมก็ไม่ได้พักอยู่ดีผมก็เลยแบบว่าขอเวลาให้กับตัวเองก่อนนะผมไม่มีทัวร์พี่ นี่คืออาการของคนที่ พูดเองเออเองนะครับ
คนไทยพูดไปเรื่อย
<laughs> ไม่ได้พูดไปเรื่อยเลย เพลงไทยเหรอครับผม
เออทวงเพลงไทยมานานแล้ว
คำถามดีนะ
3-4 ปีแล้วนะเพลงไทยนะ
อยากให้ผมตอบแบบไหนครับ
อยากได้ยิน
ตอบความจริงหรือว่าตอบให้แบบงงๆกัน
เอาความมาอย่าให้งงสิ
อันนี้เป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวนะครับผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
อ่า
แล้วก็มีเขียนไว้สองสามเพลงนะก็คือ ผมรู้สึกว่าแบบ การทำงานของผมแบบว่าแบบอ่ะ GOT7 แล้วก็โซโล่แล้วก็ GOT7 ทัวร์แล้วก็โซโล่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น
ใช่ไหม ตัว โล อ่า
pattern เดียวกันตลอดเลยผมเลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆครับผมก็คือในหัวผมคนเดียวนะผมอยากลองปล่อยอัลบั้มไทยสักครั้งหนึ่งครับผม แต่ว่าทุกเพลงเป็นที่ไทยแล้วผมก็มาโปรโมทที่ไทยอย่างเดียวเลยนะครับผมอยากลองดูครับผม
เออ ไม่ต้องลองค่ะทำเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับผม
ลองเลย
<laughs> ลอง ไอ้นะครับผม ไอ้ทัวร์ก็จะได้เห็นนี่ทุกคนพูดถึงทัวร์อะไรกันอยู่ <laughs> ผมไม่หลุดนะเดี๋ยวแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะหลุดด้วย เพราะเรา
ไม่มีไม่มีเลยไม่มี
ไม่เลย
วันนี้แบมไม่หลุดเลยเก่ง
มันไม่มีอะไรให้หลุดเลย ประมาณนั้นครับผม โอเคได้ครับผมขอบคุณมากนะ
โอเคขอบคุณครับ